สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันบ้านสวนครับ วันนี้มา ดูถั่วที่ผมฉีดยาทิ้งครับ นี่ ถั่วก็ฉีดยาทิ้งผ่านไปประมาณสามวันแล้วครับ ก็จะปลูกใหม่ครับ ถั่วบริเวณนี้ผมฉีดยาทิ้งแล้วนะครับ ลูกก็สวยงามมากอยู่ แต่ว่าผม ต้องการฉีดยาทิ้งครับ ว่าจะปลูกใหม่ มะละกอ ลูกดกมากครับ หลายกิ่งด้วยครับต้นนี้ อีกประมาณสองอาทิตย์ก็จะเก็บให้แม่ค้าตำส้มครับ ถั่วที่ฉีดยาทิ้งครับ ก็ใบ ไหม้หมดแล้วครับ คราวนี้เหลือแต่ผมจะเอาถอนโคนออกให้มันเหี่ยว จนว่าใบต้นไหม้กรอบหมด แล้วก็จะมาวางท่อสปริงเกอร์ครับ แล้วก็จะปลูกใหม่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ถั่วก็ราคาเริ่มจะดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าฝนหยุดตกแรงแล้ว แต่การลงทุนหน้าแล้งปลูกถั่วจะลงทุนเยอะหน่อยหนึ่งครับ แต่ก็คุ้มที่ราคาแพงครับ หน้าฝนเราไม่ได้รดน้ำ ผมไม่ได้ต่อท่อเลยครับ ก็ไม่ได้รดน้ำอะไรเลย ยาเคมีก็ไม่ได้ฉีดครับ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ ก็ยังได้เยอะอยู่ครับ แปลงนี้ แปลงนี้ผมได้กำไรเยอะอยู่ครับ ลงทุนไม่กี่พันเอง ก็ได้กำไรเยอะมากครับ แต่หน้าแล้งนี้จะลงทุนเยอะ คือต้องรดน้ำ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำมัน แล้วก็ค่าปุ๋ยครับ แต่ยาเคมีก็ไม่ต้องฉีดเยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมต้องการปลอดสารพิษ ให้คนกินปลอดภัยครับ เราปลอดภัยคนกินก็ปลอดภัย ตัว ก็ยังเหลือปะปลายครับ ผมก็ฉีดยาทิ้งเลยครับ ถั่วก็ยังดกอยู่ครับ ผมก็ฉีดยาทิ้งครับ เพราะว่ามันเสียเวลาครับ เพราะว่าเพราะว่าราคาแค่ยี่สิบกว่าบาท ก็ จะเอาใหม่ครับ หน้าแล้งกิโลน่าจะประมาณห้าสิบถึงหกสิบบาทครับ สุดนี้จะปลูกพร้อมกันครับ แปลงใหม่ครับ ก็ประมาณสองกระป๋อง ลงทุนเยอะหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าต้องวางท่อสปริงเกอร์ให้ดีครับ อย่างนั้นเราก็จะไม่ค่อยได้ผลผลิตครับ เพราะว่าหน้าแล้ง ถั่วขาดน้ำไม่ได้เหมือนกันครับ ระหว่างช่องกลางก็ปลูกทุเรียน หมดแล้วครับ ก็สรุปแล้วแปลงนี้ที่เก็บเสร็จไปแล้วครับ ก็ ไม่ขาดทุนครับ ได้กำไรเต็มๆ ลงทุนน้อย ได้กำไรเยอะอยู่ครับ ก็ ปลูกหนึ่งกระป๋องครับ ลงทุนประมาณ สองพัน กว่าบาท แปลงนี้ ได้กำไรก็ หลายหมื่นนะครับ แต่หน้าแล้งก็ลงทุนเยอะครับหลายพัน แต่ก็อาจจะได้ราคาได้กำไรอยู่ครับ ถ้าถั่วเราไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นครับ แต่ก็ ต้องระวังครับเลือกซื้อพันธุ์ ถั่วให้ดี ก็พอครับ เพราะว่าทุกวันนี้มีพันธุ์ไม่ดีเยอะแยะครับถ้าเราเลือกพันธุ์ไม่ดีแล้วก็ปลูกเสียเวลาครับ ตัวนี้พันธุ์นี้ผมเป็นพันธุ์ดีมากครับลูกยาว นี่ขนาดเสร็จหมดแล้วครับผมผมฉีดยาทิ้งแล้ว ลูกเขาก็ยังยาวอยู่ครับ ลูกยาวมากครับ ได้ราคาครับลูกยาวแบบนี้ คลิปนี้คงจะแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ